เติมเมื่อวานนี้นะครับมีการประชุมคณะยุทธศาสตร์การป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ฝั่งตะวันออกนะครับ มติที่ประชุมเนี่ยนะครับก็เห็นชอบนะครับที่จะเลื่อนการทดสอบระบบน้ำของกรุงเทพมหานคร ในฝั่งตะวันออกออกไปอย่างไม่มีกำหนดนะครับ ท่านประธานโซนแต่ละโซนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงนั้นได้ให้ความคิดเห็นนะครับบอกว่าฝั่งตะวันตก จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมารัฐบาลได้ทดสอบไปแล้วเหลือฝั่งตะวันออกนะครับที่มีท่านนาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทรรพเป็นประธานโซนครับก็ได้แจ้งให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้ทราบนะครับเนื่องจากพบว่าคูคลองในพื้นที่กรุงเทพมหานครฝั่งตะวันออกจำนวนมากนะครับในความรับผิดชอบของกทมยังไม่ได้ดำเนินการครบทุกคลอง นะครับก็เลยมีความกังวลใจนะครับจึงขอเลื่อนไปอย่างไม่มีกำหนดครับเนื่องจากเราสั่งการให้กับเจ้าหน้าที่นะครับทั้งทางรัฐบาลและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่ประจำอยู่ในกรุงเทพมหานครไม่ใช่เจ้าหน้าที่ของกทมนะครับไปดูนะครับเช่นพื้นที่มีนบุรีบางเขนสายไหมดอนเมืองบึงกุ่มบางกะปิลาดพร้าวจตุจักรวังทองหลางห้วยขวางยังไม่สามารถระบายน้ำได้ทันเนื่องจากท่อระบายน้ำตัน นะครับอย่างที่ท่านวิชาญได้กรุณาเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกก็มีดำรินะครับสั่งการผ่านมายังประธานโซนในกรุงเทพมหานครรวมทั้งท่านรองปลอดนะครับในฐานะประธานกบอเนี่ยนะ ให้ติดตามตรวจสอบและก็รายงานผลใน15วันนะครับว่าฝั่งตะวันออกเนี่ยมีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนเพราะขนาดฝนตกมาเพียงแค่ครึ่งวันน้ำก็ท่วมอย่างที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับ นอกจากนี้ครับขอเรียกร้องไปยังกทมครับท่านต้องจริงจังกับการดูแลกรุงเทพมหานครนะครับนี่ขนาดยังไม่มีการทดสอบปล่อยน้ำฝั่งตะวันออกน้ำก็ท่วมแล้ว นอกจากนี้ครับกทมต้องตอบถึงประสิทธิภาพของอุโมงค์ยักษ์วันนี้ก็ยังอู้อี้อ้อมแอมอึ้งอึ้งอยู่นะครับยังไม่มีการตอบอย่างชัดเจนครับว่าอุโมงค์ยักษ์ของกรุงเทพมหานครเนี่ยที่ท่านอ้างนักอ้างหนาว่าคลองลาดพร้าวมีปัญหา เมื่อวานนี้นะครับเราได้ลงพื้นที่ตรวจสอบคลองลาดพร้าวทหารช่างได้ทำไปแล้วกว่า 80% นะครับ ซึ่งถือว่าที่มีปัญหาเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยกทมจัดการไม่ได้ก็คือการบุกรุกล้ำคูคลองหลายท่านขับรถผ่านคลองต่างๆในกรุงเทพท่านชะโงกดูจะเห็นครับบ้านปลูกกันมานี่แทบจะไม่มีทางน้ำไหลผ่านแล้วเป็นปัญหาของกทม แล้วก็กลายเป็นประเด็นที่พยายามจะโยงบอกว่าน้ำจากคลองลาดพร้าวซึ่งเป็นเพียงเส้นเลือดเส้นเดียวในร่างกายมนุษย์นะครับของกรุงเทพมหานครถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะกรุงเทพมหานครมี50เขตเขตละ 3-4 คลองจะมีประมาณ200คลองไม่ใช่มาโฟกัสแค่คลองลาดพร้าวนะครับ สัปดาห์หน้านี้ครับผมและท่านวิชาญนะครับแล้วก็หลายๆท่านสสจะลงเรือ ตรวจสอบการทำงานของทหารช่างซึ่งประมาณการว่าสัปดาห์หน้านี้จะจบหมดนะครับแต่ว่าการทดสอบนั้นก็อยู่ที่ดำริของท่านประธานกบอ.และท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ ประเด็นต่อมาครับขอเรียกร้องไปยังผู้นำฝ่ายค้านครับในกรณีที่ท่านวิพากษ์วิจารณ์สิ่งต่างๆแบบไม่ค่อยจะรอฟังข้อมูลอะไรนะครับไม่เหมือนสมัยท่านชวนหลีกภัยนะยังไม่ได้รับข้อมูล อย่างนี้เนี่ยท่านต้องฟังแบบนั้นบ้างนะครับไม่ใช่การพูดแบบ easy mouth ประเภทไม่มาข้าขอพูดไม่ได้ครับท่านเป็นผู้นำฝ่ายค้านครับอย่างกรณีที่นาข้าว800 กว่าไร่เมื่อ2 วันก่อนนั้นเจ้าหน้าที่กระทรวงทบวงกรมนะครับได้เข้าชี้แจงต่อรัฐบาลครับบอกว่าเป็นภาวะปกติของช่วงน้ำหลาก ท่วมประมาณ1 วันแล้วก็ลดลง นะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทดสอบการระบายน้ำฝั่งตะวันตกเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแต่อย่างใดเพราะห่างกันถึง50 กิโลเมตรเพราะฉะนั้น วันนี้ท่านอภิสิทธิ์ครับไม่ใช่พอตรงนั้นท่วมท่านก็บอกนี่เห็นไหมรัฐบาลทำการทดสอบอย่างง้นอย่างนี้ ท่านต้องตรวจสอบกทมนะครับว่าไปแอบเปิดประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาตอนเช้าเนี่ย ทำอะไร ท่านต้องตั้งคณะกรรมการสอบนะครับกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือบอกว่าน้ำจะขึ้นสูงสุดในช่วง 6 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกา ยังไม่ทันทดสอบท่านเปิดประตูระบายน้ำตามที่เป็นข่าวอย่างนี้เนี่ยหมายความว่าอะไรครับ นอกจากนี้นะครับขอเรียกร้องไปยังท่านรองผู้ว่ากทมธีรชนมโนมัยพิบูลนะครับ วันนี้ถ้าท่านไม่แน่ใจว่าการแก้ไขปัญหาน้ำของรัฐบาลนั้นไม่ถูกอกถูกใจท่านขอให้ท่านไปตกลงกับรองผู้ว่า วัลลภสุวรรณีครับ ที่กรุงเทพมหานครแต่งตั้งให้มาเป็นคณะกรรมการของกบอ. คุณวัลลภก็ทำงานอยู่กับรัฐบาลอย่างต่อเนื่องนะครับมีความคิดเห็นมีการแสดงความคิดเห็น ถ้าท่านจะวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยท่านไปขอผู้ว่ากทมครับว่าขอให้ท่านเข้ามานั่งอยู่ในชุดกบอ.จะได้จบเรื่องครับเพราะเวลาท่านวิพากษ์วิจารณ์ทีไรเนี่ยมันก็ไปโดนรองผู้ว่ากทมของท่านเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าใช้น้ำลายทำงานในขณะนี้ครับ